เลย ทำไง สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ทุกคนครับ มากินตำบักยมแก้ง่วงครับ เผ็ดๆ เนี่ย เผ็ดๆ เปรี้ยวๆ แซ่บๆ ครับ ตำใส่ปู มาครับ มากินนำกันเด้อ เนี่ย สุดยอด เนาะ โอ้โห พอว่าผมยังบ่เปรี้ยว
ก็เผ็ด กินไม่เปรี้ยว
ลูกโกหกพ่อ นะ อ๋อ มันยังไม่เปรี้ยวนะวะ เลยใส่กล้วยไปสองลูกเองครับ บอกว่ามันยังไม่เปรี้ยว โอ้ โคตรเปรี้ยว โอ้โห พอเลย โอ้ กินคำเดียวกับเปรี้ยวคือเก่า เม็ด ตาสว่างเลยครับ โอ้ เม็ดแตก น้ำบ่แหลก ไปพี่น้อง สุดยอดเลย ฮะนะ ดูเลย ทำไง
เปรี้ยวไหม
ไป บ่
เดี๋ยวค่อยกินทีหลัง
พอละ